เขาเป็นครูที่สอนเอาจริงเอาจัง พยายามปรับตนเอง มีเทคนิคกลยุทธ์ มีสื่อแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อทำให้เด็กของเขาเนี่ยเรียนรู้บรรลุ ตัวชี้วัดเป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตรนะคะ น้อยคนนักที่จะเห็นครูภาษาไทยเนี่ยสอนสนุก ภาพลักษณ์ของครูภาษาไทยเมื่อเราเจออาจารย์ประจักษ์เราจะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงทันที เขาจะเป็นคนที่สอนสนุกนะคะ มีสาระ แล้วก็ผู้เด็กเนี่ยก็พยายามตั้งใจเรียน ดิฉันมองว่าอาจารย์ประจักษ์เป็นกล้วยไม้ช่อหนึ่งที่สำคัญนะคะ กล้วยไม้เนี่ย ถึงแม้นานๆจะออกดอก แต่ว่าอาจารย์ประจักษ์เนี่ยเมื่อขึ้นเวทีเมื่อทำกิจกรรมคราใดนะคะ กิจกรรมหรือผลจากการกิจกรรมครั้งนั้นจะออกมาอย่างสง่างาม น่าชื่นชม และดิฉันก็มีความภาคภูมิใจกับเขา ในฐานะที่เขาเป็นลูกศิษย์เป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพครูด้วยกัน
ถ้าจะให้พูดถึงลูกศิษย์ที่ดิฉันมีความประทับใจ ชื่อของคุณครูประจักษ์น้อยเหนื่อยจะเป็นชื่อของลูกศิษย์คนแรกที่ดิฉันนึกถึงค่ะ ดิฉันจึงได้ขอความอนุเคราะห์นะคะ ให้นิสิตได้เข้าไปสังเกตการเรียนการสอนของคุณครูประจักษ์ในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูประจักษ์เองก็ยินดีนะคะ ที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาศึกษาดูงาน แล้วก็พูดคุยซักถามเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะคะ ก่อนการฝึกสอนหรือว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่น้องๆอาจจะต้องเจอนะคะ ซึ่ง น้องๆเนี่ยก็ได้สะท้อนว่ามีความประทับใจมากนะคะ กับการที่ได้มาสังเกตการเรียนการสอนของคุณครูประจักษ์ในห้องเรียนจริงนะคะ รวมทั้งเนี่ยยังได้มีโอกาสในการที่จะสอบถามทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจนะคะ ในการที่จะเข้าไปฝึกสอนในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประจักษ์เนี่ยยังเป็นคนที่มีการพัฒนาตนเองอย่างตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาในระดับปริญญาเอกจนสำเร็จการศึกษา การออกไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในแวดวงวิชาการต่างๆ การทำวิจัยนะคะ แล้วก็ตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิชาการทางวารสารต่างๆ จึงถือได้ว่ามีการพัฒนาตนเอง แล้วก็เผยแพร่ความรู้ของตนเองเนี่ยเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดให้องค์ความรู้ในวิชาชีพของตนเองนั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าต่อไปค่ะ
ประจักษ์น้อยเหนื่อยเป็นศิษย์บัณฑิตศึกษารุ่นสุดท้าย ที่ผมสอนไว้เมื่อกว่า10 ปีที่ผ่านมา บัดนี้เขาเจริญก้าวหน้าและแสดงให้ผม รู้สึกนับถือศรัทธา เขา เป็นผู้ มีมานะ วิริยารัมภะจนสามารถสำเร็จ ปริญญาการศึกษาดุษฎีบัณฑิต และเขาเปิดมุมมองให้ครูทั่วประเทศไทยเข้าใจว่าการจัดการเรียนการศึกษาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือที่ เรียกกันว่า Active Learning เขาทำให้ครูทั่วประเทศรู้ว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เรื่องใหญ่อันใด แต่เป็นเรื่องสามัญธรรมดาที่ครูทุกสาระวิชาจะต้องจัดการศึกษาเชิงรุก
หากจะพูดถึงครูท่านหนึ่งที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนครู ในการจัดการเรียนรู้ด้านวิชาภาษาไทย การวิจัยทางการศึกษา หรือการวิจัยในชั้นเรียน คงจะหนีไม่พ้นครูประจักษ์น้อยเหนื่อยค่ะ ท่านเป็นบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ท่านมีให้กับเพื่อนครูได้อย่างจริงใจ สามารถที่จะปรึกษาท่านเป็นคนที่เสียสละเวลาส่วนตัวในการที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนครูทั้งหลาย ในการที่จะไขข้อกระจ่างที่มีความสงสัย ในการที่จะเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนครูจัดการเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ที่เป็นเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย สามารถเป็นต้นแบบให้เพื่อนครูในการที่จะมีพลัง มีแรงใจในการที่จะพัฒนาตนเอง และจัดการเรียนรู้ให้กับเพื่อนครูทั้งหลาย ไปสู่ตัวผู้เรียน และจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษา
ดิฉันเนี่ยมีอายุราชการครบนะคะที่จะสามารถยื่นการประเมินนะคะเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะก็ได้มีการปรึกษากับคุณครูประจักษ์นะคะว่าดิฉันเนี่ยจะทำแผนการสอนชั้นใดดีนะคะในเรื่องของอะไรดีนะคะใช้เทคนิคการสอนแบบใดนะคะคุณครูประจักษ์เนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงให้ดิฉันอย่างดีเลยค่ะช่วยแนะนำนะคะแก้ไขปรับปรุงแผนการสอนให้ออกมาดีที่สุดนะคะและก็ยังช่วยดูคลิปการสอนค่ะว่ายังมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างนะคะก่อนที่จะยื่นส่งให้กับกรรมการค่ะก็จนปัจจุบันนะคะผ่านการประเมินมาแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูประจักษ์นะคะที่เป็นพี่เลี้ยงคอยชี้แนะแนะนำค่ะ
ความสามารถของคุณครูประจักษ์นั้นนะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วก็มีความสามารถนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับเป็นแบบอย่างให้กับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ
สำหรับหนูตอนแรกแบบที่ยังไม่เคยรู้จักครูหรือเรียนกับครูมาก่อน หนูก็คิดไปถึงการเรียนวิชาภาษาไทยที่ว่ามันก็คงเป็นคลาสที่แบบสอนวิชาภาษาไทยปกติทั่วไป แล้วพอได้มาเรียนกับครู หนูชอบแนวทางการสอนของครูมากๆนะคะ ครูดูเข้าใจเด็กแล้วก็ทำให้หนูแบบเรียน active ดีไม่พาเครียดด้วย
วันแรกที่ก่อนที่แบบจะเริ่มเรียนภาษาไทยอะที่แบบเจอครูประจักษ์ครั้งแรกเนี่ยวันแรกเราก็คิดว่าแบบ ตอนที่เรายังแบบไม่ได้คุยกันเนี่ยก็คิดว่าครูจะแบบเป็นคนแบบ ตรงแบบอารมณ์เหมือนแบบเข้มเกี่ยวกับกฎการเรียนแบบว่าต้องสอนอย่างนี้เรียนเราต้องเรียนแบบนี้ไปเป๊ะเป๊ะแต่พอแบบเราเริ่มคุยกับครูอย่างเงี้ยพอแบบครูแบบเริ่มพูดออกมาอย่างเงี้ยเราก็สัมผัสได้ว่าเออครูคนเนี้ยเจ๋งแน่ๆแบบไม่เหมือนครูภาษาไทยคนเก่าที่แบบสอนต้องแบบอ่านบทกลอนอย่างงู้นนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะแบบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออครูคนเนี้ยน่าดึงดูดแบบเวลาพูดแล้วแบบดึงดูดให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ครูเขาพูดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออครูคนนี้แหละแบบ น่าจะแบบไม่เหมือนคนอื่นแต่พอเราเริ่มเรียนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบ พอถึงหนึ่งเทอมครบหนึ่งเทอมเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ ครูเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกแบบเราคาดการณ์ว่าครูคนนี้จะแบบจะสอนแบบทำให้เราโฟกัสกับภาษาไทยได้มากขึ้นแต่พอแบบมาเรียนกับครูอย่างเงี้ยเราแบบเปลี่ยนแบบ mindset ไปเลยแบบการว่าแบบครูแบบไม่ได้จ้ำจี้เหมือนแบบครูคนอื่นหรือว่าแบบให้แบบสอนอะไรแต่เดิมๆเหมือนคนอื่นเงี้ยทำให้เราแบบโฟกัสมากขึ้นการว่าเราอะรู้สึกแบบเรียนภาษาไทยแล้วเข้าใจมากขึ้นอย่างแบบภาษาคำยืมอย่างเงี้ย ถ้าภาษาคำยืมเราก็เรียนกันตั้งแต่แบบมต้นแล้วถูกไหมแต่แบบพอเราแบบ ขึ้นมามปลายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบจำว่าแบบคำไหนมันเป็นสันสกฤตคำไหนบาลีอย่างเงี้ยเราก็ลืมไปแล้วแต่พอแบบเราเรียนกับครูประจักษ์แล้วเราแบบ เราเนี่ยตอนนี้เราก็ยังแบบจำได้อยู่ว่าแบบว่าคำไหนเป็นบาลีคำไหนสันสกฤตอย่างเงี้ยคำไหนเป็นคำยืมจากอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีเทคนิคต่างๆที่ครูประจักษ์สอนแล้วแบบสามารถทำให้เราแบบโฟกัสแล้วก็จดจำกันมันแบบกับมันได้จริงๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เออแบบกลายว่ายิ่งแบบเรียนกับครูไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่าสนุกแล้วก็อยากให้ครูแบบครูสอนแบบนี้แบบจนถึงจบม.6
สำหรับความรู้สึกแรกที่ยังไม่ได้เรียนกับครูในวิชาภาษาไทยกับครูประจักษ์นะครับ ก็ ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรกับวิชานี้เลย เพราะว่า จากที่ได้เรียนภาษาไทยมาก่อน ก็คือรู้สึกว่าวิชานี้มันน่าเบื่อมาก แล้วก็ ครูก็สอนไปในแนวทางเดิมๆในทุกๆปีครับ ก็เลยไม่มีความคาดหวังอะไรกับวิชานี้เลย ใช่ แล้วก็ หลังจากที่ได้เรียนกับครูประจักษ์ในวิชาภาษาไทยนะครับ ก็ รู้สึกเปลี่ยนไป เพราะว่าครูพยายามหากิจกรรม ต่างๆมาให้ทำระหว่างการเรียนการสอนครับ ทำให้ไม่น่าเบื่อเหมือนแต่ก่อนเหมือนที่ได้เรียนมา หลายๆปีครับ แล้วครูก็มีวิธีการเก็บคะแนนที่ ไม่เป็นการเพิ่มภาระงานให้นักเรียนมากจนเกินไป แล้วก็ทำให้รู้สึกสนุกไปด้วยในตัวครับ ใช่ ก็อยากจะบอกครูว่า ครูเป็นครูภาษาไทยที่ ดีมากๆคนหนึ่งเลยครับ ที่สามารถทำให้นักเรียน enjoy กับ รายวิชานี้ได้ เพราะว่า <laughs> ที่ผ่านๆมาก็คือ ไม่ค่อยมีครูคนไหนทำได้เลยครับ ก็อยากให้ครู เป็นแบบนี้ ต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ